ตื่นเต้นไง
พี่คิดแล้วภาพพี่มา
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันที่ฉันเคยประสบพบเจอมาเลยเนี่ย
มันเลยเนี่ย
ฉันสัญญาว่าถ้าฉันได้ขึ้นนะฉันจะทำให้ฟลอร์มันร้อนเป็นไฟเลย
พี่ยังไม่ทำให้ฟอร์ร้อนเว้ยพี่ทำให้ฟอร์มีความสุขเว้ย
เธอไม่เข้าใจความหมายฉันใช่ไหม
ฮะ เอ้า ก็พี่เข้าใจความหมายมันก็คนละแนวกันของพี่มันแนว มีความสุข
เธอค่อยว่า
มันต้องมีความสุขกันแน่ๆเพราะว่าพี่ได้วางแผนไว้แล้ว
ฉันคิดเอาไว้มาก
ต้องเป็นอะไรที่ happy happy อย่างเดียว ของเบียร์มันเป็นสไตล์เดือดพล่านใช่ไหม
ไม่
สไตล์เดือดพล่านแบบ ทุ่งเท้าทุ่ง
แล้วทุกคนจะ
ไฟไม่เท้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกคนจะช็อก ฉันพูดว่าทุกคนจะช็อกเพราะว่าฉันเปลี่ยนไปเลยนะ week นี้ไม่ใช่
week นี้หรือ week ไหน
week week นั้นฉันบอกเลยว่าทุกคนจะช็อก
เอาละเธอจะแสดงเธอจะ
เบียร์เล่นสักเพลง
ผู้หญิงใช่เปล่า
พี่เทมขอจัดบ้าง
นั่นแน่ เธอจะเป็น
บ้า
เธอจะเป็นแบบ ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอจะเป็นแบบไหน
ไม่กินล่ะพี่ไม่กินล่ะ
ถัง ฉันพูด
เธอจะเปิดตัวใช่เปล่า
โอ้ย
เธอจะเปิดตัวบ้าจริง
จะเอากีตาร์หรือจะไปฟาดพี่ถังเลย
พี่นักจิตวิทยาที่รู้อยู่
ไม่ใช่
เอาละละละเปลี่ยนไม่ได้จะเปลี่ยนยังไงวะ
ไม่บอก
นั่นไม่บอก
อะ
ไม่บอก
อะไรน้องยังไม่ได้สะบัดมือเลย
บาดเมื่อกี้สะบัดไม่บอก
ฟ้า
ครับ
คืนนี้เราไปนอนด้วยนะ
นั่น
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแตงไทยพี่ก็เห็นฟ้า
ก็ยังไม่ได้พูดว่าอะไรแค่พูดเอ้ยเขายังเป็นอย่างน่ะ
ไม่งั้นพี่คงไม่ขยับเตียงพี่ถังออกไปหรอก
เออรอรอรอ
เป็นเรื่องเป็นราวนะผู้ชาย
เป็นเรื่องเหมือนแบบ
ล้อเล่น
ว่าพี่อยากใกล้เบียร์เปล่า
อร่อย
อ้าว ใช่สิเรามันไม่ใช่น้องชายพี่ถังอีกแล้ว
พี่นอนใกล้เบียร์พี่นอนไม่ได้หลับเลย
พี่เทมโคตรอร่อยอ่ะ
อะไร
หนังกรอบจริง
แหมเขาก็จิ้มอยู่เนี่ยไม่เห็นเลย
ไม่หรอกพอมันอิ่มแล้วมันจะชอบทำอย่างนี้แหละ
หนังกรอบเนื้อแน่นนุ่มในเอ้ย
นุ่มใน
โอ้ย ยุงโคตรเยอะเลย
หอม
กระดะกระดะ
หอมกลิ่นลมควันเลย
ช่วยเล่นให้เป็นเพลงได้ไหม เอาเพลง สัวเล็ก ใครเคยฟังบ้าง
รู้จักกับซอน
ชอบมากเลย เวอร์ชันฮิปฮอปโคตรมันอ่ะ
มีด้วย Swan Lake เวอร์ชันฮิปฮอป
ใช่ พวกฮิปฮอปเขาเอาไว้ dance กันอ่ะ
อะไรดันดัน
dance
เอาเพลงสนุกสนุกนะ
โอ้ฉันไปนั่งริมสระดีกว่า
ฮิปลงไปเลย
อยากแช่บ้างอ่ะแต่กางเกงขายาวเลย โอ้ยอร่อย
เอาขาไปจุ่มน้ำเล่นดีกว่า
เอาเพลงหยุดเอาเพลงหยุด
ฮะได้เราเฮ้ยเอารองเท้าไปจุ่มน้ำเร็ว
นะ ผมยอม
ขาไปจุ่มน้ำมัน
หยุด
เป็นอะไรที่ได้
หยุด
feel มากเลย
ชอบเลียนแบบฉันนะพี่ถัง
จริง
อ้าวที่รัก
พี่เรียนแบบเบียร์นี่แหละพี่จะได้ดีไง
ผมว่าถ้าวันจริงพี่เทมบัตรแคมแดงแดงนี่ผมหลุด
ไม่เบียร์เจ๋งมากพี่
ก็ตกใจเลยเมื่อกี้
ถอดวิกก่อนไม่ได้เหรอ
แบบ แค่เล่นเฉยๆก็ยังแบบ
ได้ แต่นี้
เนอะ
มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นแล้วมันแบบ
โอ้
ตลก
แล้วคลิปไม่มีหลุดเลยอ่ะพี่เทมแบบ
เคยดู
ขนาดเบียร์เห็นเบียร์อย่างนั้นแล้วพี่ล่ะ
ทุกตอนเลยทุกตอนเลย
เมื่อวาน
เออใช่
ส่องกระจกเลย
โคตรดีอ่ะ
ตอนรันทูแค่นั้นอะ
โคตรเท่
เดี๋ยวนะ
ใจเลย
แต่แต่มันเป็นอะไรที่แบบ
ไม่เป็นไรหรอกเราเสียสละเพื่อชาติ
แต่อาจจะแค่ตลกครั้งเดียวไง ใช่ป่ะแบบอะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่
แต่มันก็ผ่านไป
เล่นตลอดก็ยิ่งตลกแบบ
ด้วยความ
มันเชื่อคือว่า
ใจนึงก็อยากให้ผ่านวีคนี้
คือแบบนึกว่าเป็นจริงอ่ะ
พี่เคยบอกว่ามันเชื่อโอ้ยตายแล้ว
แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากมี
เหรอ
แบบ
ความสุขไหม
ก็ครูโดนัทยังบอกโอ้
ทำในสิ่งที่
ฉันไม่พี่ไม่เชื่อเลยว่าเทมเป็นผู้ชาย
พี่เทมแอปมาตลอดทั้งสิบวีค <laughs> ไม
แต่แบบมันเหนื่อยมันเหนื่อยแปลกๆมันไม่ได้เหนื่อยร่างกายอ่ะ
่หรอก
ถามว่า
ตลกอ่ะ
ร้อนหัวไหม
เหงื่อเต็มอ่ะ
ถามว่า รำคาญไหม
คันใช่ปะ
คันไหม คัน
อืม
ถามว่าวิกเหม็นเหม็นไหม
แต่ไม่เป็นไร
เพลงหยุด
สบายมาก
แต่แต่ดีใจที่ได้เล่นบทแบบนี้เพราะว่าไม่เคยเล่น
พี่หอนพี่ฟ้าพี่ถังหยุด
มันท้าทายนะ
แล้วพี่ถังดีคอไม่กันไม่ได้ตรึงพี่ถังอ่ะ
อืม แต่ตอนมันมันแบบวันแรกไงวันจันทร์อะที่เทมแบบ
คุ้นๆเหมือนเพลงอะไรสักเพลงที่มันเมโลดี้นั้นขึ้นก่อน
หงุดหงิดทั้งวันอะเพราะหาไม่เจอในตัวเอง
อ๋อ
ไม่รู้จะเล่นยังไงไงแบบหงุดหงิดตลอดเลยอะ
อ๋อตรึง
หา character ที่ชัดเจนไม่เจอ
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเล่นนั้นมันถ้าไม่ชัดเจนมันก็แบบเหมือนจะมันก็ดูแบบน่าเบื่อ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเนิร์ดแบบเนิร์ดแบบตั้งใจหรือเนิร์ดแบบ
มันก็เลยแบบเออใส่ความความเป็นแบบนี้เข้าไปแล้วมันแบบเออมันมันชัดเจนกว่า
โอ้แต่พอพอเปลี่ยนมาเป็นเนี้ยโคตรดีอ่ะแบบ
มันมันชัดเจนมากกว่า
เด่นมากเด่นมาก แบบ แล้วเป็นตัวเดินเรื่องมากอ่ะ แบบแต่ผมไม่เห็นหน้าตอนพี่เทมแบบดมหัวแล้วแบบไปมองข้างหน้านะว่าหน้าไงเพราะผมไม่ได้มอง
หน้าให้
เพราะ
เออแค่
เพราะถ้ามองนี่
แบบมันต้องเป็นจังหวะฟึบดมฟึบ หันแล้วก็แบบที่ถังเบียร์เออต้องแบบ แล้วก็แล้วก็ที่ก็
มีทะเลนะ
ไอ้นี่ที่ก็ตอบนะโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เห็นครับ
ฮาจริงฮาจริง
แล้วก็ตอนเดินไปก็ต้องแบบ
อะไรไม่เห็นเลย
เออใช่ใช่แต่ฟ้าไม่ต้องสนใจเห็นแต่แต่ใจรู้ด้อมแบบให้ทำ
น่าจะนะอันนี้เดือนอะไรครับสิงหา น่าจะหน้าฝน
หลังจากหน้าฝนแล้วที่เมืองไทยมีอะไร หน้า
ร้อนฝนหนาว
หน้าหนาวเลย
ใช่ป่ะหนาวประมาณพฤศจิธันวาหนาว
ต่อไปก็เป็นหนาว
อืม
แต่ปีที่เราไม่หนาวเลยอะ
ไม่ค่อยหนาวนะ
ใช่ไม่หนาวเลย
วันนี้กลางวันร้อนมากเลย
ที่จริงพฤศจิ
ใช่
ร้อนมาก
เออ
ฝนลินแล้วเนี่ย
นั้นกล้า จะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
เฮ้
ดึงดึงดึงเอา หยุดอยู่กับเธอแล้ว
ขอคิดมากหน่อย คิดมากสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบก่อน
เมฆสวยบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงาม
ใครมันมีเสียงเปิดเพลงเหรอ
นี่
เหรอ ไม่มันมี
เก็บแววตาที่
เขากำลังเตรียมข้าวอยู่ตอนนี้
เพลงนี้เพราะเพลงของแพรว
เธอสดใส
อยากเอาเพลงแด่เธอที่รักอะพี่ถาง
มันมีล้นใจ ไว้ในใจของฉัน
ยังไงอะลองไง
และยังคงทุ่มเทและทุ่มเทมีชีวิตเพื่อเธอเท่านั้นเพียงทุกวัน ให้ฉันได้มองเห็นเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่าและเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืนอยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดูยังได้เจอได้รักเธอก็พอแล้ว แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืนอยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดูยังได้เจอได้รักเธอก็พอแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเพราะจัง
นี่ ประสานประสานเสียง
มีเพลงอะไรอีกกับพี่ถาง
มาประสานเสียงกันดีกว่า
ฝนลินแล้วนะ
เพลงอะไรดี
ฝนลินฝนลินมา
ยังฉันอยากนอนดูเมฆดำๆนี่แหละ
เมฆครึมครึม
เพลง
ท้องฟ้ามันครึ้ม
เฮ้ย
มันครึ้มหมอกอย่างนี้
แกมี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ระวังมันกระเด้งไปละ
จับกิน
เพราะมันขาขาด
โอ้ย โดนพี่
ใครเคยฟังเพลงนี้มั่ง บัลลังก์เมฆอ่ะ
บัลลังก์เมฆ
แผ่นฟ้าเบื้องบน กว้างไกลสุดสายตา
เคยฟัง
สวยบนฟ้า
ไม่เคยฟัง
จริงเหรอ
อะไรนะ
ไม่เคยฟัง
มีเพลงอะไรอีกอะแตงไทย
มามามาเรามา featuring กัน
เอาเพลงอะไรดี
เอาใจชาชา
ร้องอ่ะ
ติ้งแต่ดิ้งตึ๊ดตึ๊ด
นี่ แต่เล่นเก่งว่ะ
ว่าแล้ว
ไม่ใช่คนละเพลง
ไม่รู้อยู่แต่เอาเพลงนี้เอาเพลงว่าแล้ว
ไม่
หิว
ไอที ดึงแต่ดึงมาอีกที
ฟงลิงอ่ะฟงลิง
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละเจ็ด
นั่นแหละถูกละ
แล้วเกิดวันที่เท่าไหร่เกิดเดือนไหน
พฤศจิ
ใกล้แล้วนี่
ไม่รู้ทำไมจริงๆ
สามสี่เดือน
อันนี้สิงหากันยา
สามเดือน
ฉันนึกไปโดยลำพังว่าฉันหา
เธอเจอ
ไม่คิดไปไกลกว่านั้นใจของฉันมันมีแต่เธอเก็บเอาไปนอนละเมอ
ต้องเป็นเธอ ฉันแน่ใจ
เฮ้ยฉันจะไม่สบายใจของฉันมันจะชา คล้ายๆมีเพียงในตาตอนที่เห็นเธอควงใคร เพิ่งรู้ว่าควรจะลืมแต่ไม่รู้จะทำยังไง สิ่งเดียวที่มีในใจนั้นคือรักเธอ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องคิดอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรู้อะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรักทำไม จริง
มันควรจะเจอแต่ใจมันยอมเจ็บ
Oh yeah
จริงมันควรจะเจ็บแต่ใจไม่ยอม ไม่เคยฟัง
เจ็บเจ็บ yeah
ใช่
ดาว
ฉันดาว yeah
ฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้เลย
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำ
ฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรัก
ฉันไม่รู้
ไม่ควรจะใจไม่ยอม
ใจไม่ยอม
ที่จริงมันควรจะเจ็บแต่ใจมันยัง เจ็บพอละจบแล้ว จบแล้ว หนังเก่งมากอ่ะ
โคตรเก่งอ่ะ
ร้องเพลงอะไรก็เล่นได้หมดอ่ะ
แกะสดตลอดอ่ะ นี่มันสายนักดนตรี
ถ้าเป็นเวอร์ชันอังกฤษฉันว่าคงเพราะมากเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอเวอร์ชันอังกฤษด้วยเหรอ
ถ้ามีนะ
เออ
เพราะด้วยเนื้อเพลงกับอะไรมันเป็น อาร์ แอนด์ บี มากเลยอะ
ใช่ใช่ แบบเล่นคำแบบ
ใช่
โน้ต
เนี่ยเวลาฉันถ้าฉันมีซิงเกิลส่วนตัวฉันอยากร้องเป็นเพลงถ้าไม่เต้นก็เป็นเพลงแนวแบบเนี้ย
เออแบบโชว์แบบโชว์เสียงไหลๆเว้ย
ใช่
หรือไม่ก็ต้องเป็นเต้นที่แบบจริงจังไปเลยอ่ะ
ถ้าพี่มีซิงเกิลส่วนตัวนะพี่อยากได้เพลงแบบ <coughs> ซึ้งๆฟังแล้วมันมีความสุขอะ
นี่
ฉันอยากได้เพลงที่แบบเปิดปุ๊บแล้วคนเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ
เออเพราะว่าพี่อยากชอบร้องพี่ชอบเพลงที่แบบทำให้คนมีความสุขเว้ย มันต้องเป็นเพลง
เมฆดำเริ่มไปแล้วเหลือแต่เมฆขาวแล้วสวยมากเลยมานอนมองตรงนี้มันจะแบบ เป็นสองมิติอ่ะโคตรสวยอ่ะ เพลงของพี่ออฟเล่นเพลงอะไรเป็นบ้างอะ
เออพี่ออฟพี่ออฟจากคนรักเก่าดิ
เออจากคนรักเก่า จากคนรักเก่าหน่อยพี่ถัง
ร้องว่า
มันเริ่มไงวะ
ไม่ชอบสีหน้าสี
เธอไม่ชอบไปไหนคนเดียว
ร้องไงนะ
เธอไม่ชอบเจอความ
ไม่ชอบไปน่าจะ A minor ต่อ
คนเดียว
ก็ D minor G
เธอไม่ชอบเจอความ
จังหวะอะไร
วุ่นวายแบบนี้แหละ
เธอ
หากเธอโมโหเมื่อไรให้เงียบไว้ เดี๋ยวหายเอง เธอชอบกุหลาบสีชมพู เธอชอบไปทะเล ทุกปี เธออยากให้เธอนอนหลับฝันดีก่อนนอนบอกเธอว่ารัก เขียนทุกทุกอย่างที่ตัวฉันรู้ดีเพราะฉันเห็นมานาน เขียนเป็นข้อความฝากวานให้เธอช่วยส่งให้เขาหน่อย
บอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไรบอกว่าจากคนรักเก่า
ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ไหม
เสียใจ
ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่
เธอวุ่นวายเธอมากไป
ก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี
แต่ละเลย
Oh, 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 yeah.
เขียน เขียนทุกทุกอย่างที่ตัวฉันรู้ดี
ฉันรู้ดี
ฉันเห็นมันนานเขียนเป็นข้อความฝากวานให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อย บอกว่าจากคนรักเขา ให้คนรัก เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร บอกว่าจากคนรักคนรัก
ด้วยความหวังดี
ไปด้วยกันได้ดี
ไม่เสียใจ
ฝากให้
โอ้ยเย็นเลย
ฝากให้คนรักไหม เธอวุ่นวายจะมากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี อย่าเหมือนฉันที่มันรู้ดี
แต่ละเลย
ขอเพลงของพี่ดาหน่อย
เพลง
เพลงอะไรก็ได้
เอ่อ
เร็วเร็วเร็ว
สิ่งสำคัญ
โอเค
ฉันไม่รู้หลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สิ่งสำคัญ
ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้
จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจ
เพื่อไปถึงวันลาจาก
ลา